สวัสดีครับตอนนี้
สวัสดี
อาจูบุทำอะไรครับ
หนูจะ หนูจะหนูจะมาทำปั๊มน้ำมาสมุนเอ็กซ์ตรี
ครับผมปั๊มน้ำมหาสมุทรแอตแลนติกสามนิ้วครับ brushless ครับผม ตัวนี้เราจะมา test อ่า แบตลิเธียมนะครับ ตัวนี้ลิเธียมเป็นลิเธียมไอออนครับผม อ่าฮะ สิบสองโวลต์สามสิบแอมป์อนุกรมกันสี่สี่ลูกเป็นสี่สิบแปดโวลต์สามสิบแอมป์นะครับผม ตอนนี้วัดโวลต์ได้ห้าสิบครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ่ะ ลองดูครับจิ้มเลยครับ ปาบเข้าไป อ่ะ จิ้มปุ๊บทำงานที่กี่แอมป์ครับผม สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดได้น้ำเต็มท่อครับ สิบเจ็ดแอมป์แอมป์กำลังสวยนะครับ สิบเจ็ดแอมป์ถ้าประเมินก็ต้องมีเกือบสองชั่วโมงนะครับ จากประมาณนี้จากลิเธียมด้วยครับผม อ่ะ ประมาณนี้เลย อ่ะฮะ สี่สิบแปดโวลต์ นี่ครับ เต็มท่อครับ อ่ะฮะ ครับผม ไปนู่นเลยครับผม อืม ก็ร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ โอ้โห นี่ครับวนไปนู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลัดครับ ลัดขึ้นมา นั่นครับ อ่า ครับผม โอเค ก็เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานเลยนะครับ อ่ะนู่นครับ อืม นะครับ นู่นครับ นั่นนะครับ ครับผม ก็ เราดูดน้ำเจ้าพระยานะครับ เข้า มาเข้า เข้าอะไรดีนะ อันนี้ครับก็คือ เข้า เข้าสระนะครับสระที่มีเรือหงส์เรือหงส์ลำยักษ์ยักษ์จอดอยู่นะครับ ยาวอ่ะร้อยเมตร กว้าง สิบเมตรนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะครับผม คือมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นด้วย นะครับสิบเมตร นะครับ สูงประมาณแปดสิบห้าเซน อ่ะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า จะดูดเต็มไหม แต่ตอนนี้มีเด็กน้อยเขาดูดน้ำรดต้นไม้อยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคครับผม อ่ะ โอเค นี่คือปริมาณน้ำที่ได้นะครับ นะฮะครับผมขอบคุณครับ